มาดูนะครับ เดี๋ยวหลังการศัลยกรรมอ่ะถ้าเกิดว่า บ้านเราอยู่ข้างๆเซเว่นอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปซื้อของมากินเนี่ยเราควรจะกินอะไรได้บ้าง หรือว่าอะไรที่เราไม่ควรจะกิน เดี๋ยววันนี้ผมจะลองซื้อมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ มาลองดูกัน
ใช้งบไปเยอะไหมคุณหมอคะ
โอ้ใช้ไปเกือบ200 บาทเท่านั้น
โอ้ แต่ได้ของมา
แต่ก็จะมีของที่ควรใช้และไม่ควรใช้นะครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูว่ายังไงไปหาที่นั่งดูกันดีกว่า
เอ อ โอ้โห
อย่างนี้ดีกว่าอาหารที่กินได้นี่อันนี้ก็คือข้าวผัดคะน้ากุ้งข้าวผัดหรืออาหารที่รสไม่จัดก็สามารถกินได้แล้วแต่กุ้งต้องดูนะว่าแพ้ไหมถ้าไม่แพ้กุ้งก็กินได้แต่ถ้าเกิดแพ้กุ้งก็ต้องเป็นพวกหมูอะไรแทนเดี๋ยวเราลงไปที่ร้านข้าวกันก่อน อันนี้เป็นแหนมนะครับอันนี้ยังไม่ควรกินนะครับ
อืม
สองสาเหตุอันแรกมันก็เป็นอาหารที่มันอาจจะมีเชื้อโรคเจือปนก็ได้
ค่ะ
จัดอยู่ในกลุ่มพวกของหมักดองร่วมกับมีความเผ็ดคือของที่เผ็ดๆเนี่ยเวลากินแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบมีน้ำมูก
ค่ะ
ไหลอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะมีน้ำมูกมาโดนแผลเยอะอันนี้ก็ไม่ควร ต่อไปไข่ตุ๋นเรื่องไข่เนี่ย
อันนี้
ก็เป็นประเด็นนะครับใช่ไหมหลายคนจะมีความเชื่อว่าทำศัลยกรรมมีแผลไม่ควรกินไข่
อืม อืม
กินแล้วแผลนูนจริงๆแล้วในปัจจุบันน่ะไม่มีข้อมูลทางการแพทย์เลยครับที่บอกว่ากินไข่แล้วเป็นแผลนูนอ่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วกินไข่เนี่ยดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นโปรตีนทำให้เวลาเรามีแผลเนี่ยแผลมันหายไว
ค่ะ
ส่วนเรื่องแผลนูนจะนูนหรือไม่นูนเนี่ยมันเกี่ยวกับปัจจัยอื่นนะครับ
อืม
เช่นปัจจัยทางด้านกรรมพันธุ์หรือแต่ละบุคคลมันการหายของแผลไม่เหมือนกันหรือว่าการดูแลแผลเพื่อไม่ให้แผลติดเชื้อไม่ให้แผลแยกอันนี้สำคัญมากกว่า
ค่ะ
ส่วนเรื่องกินไข่เนี่ย confirm กินได้
เออ
แล้วก็ดีด้วยซ้ำได้ประโยชน์ นี่ครับน้ำวิตามินซีจริงๆก็มันก็ช่วยในเรื่องของการหายของไข้หวัดอะไรเงี้ยช่วยการซ่อมแซมส่วนต่างๆแต่ว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้เลือดมันหยุดยากด้วยครับแต่ว่ายังไงให้ก็ตามดูส่วนประกอบก็คงต้องไปอ่านส่วนประกอบอะว่าถ้าเกิดมันมีพวกวิตามินต่างๆที่ผมบอกไปเนี่ยมีวิตามินซีเนี่ยก็ยังไม่ควรกินนะบางทีมันจะอาจทำให้เลือดออกที่แผลได้ไอ้วิตามินที่มีส่วนประกอบทำให้เลือดไม่แข็งตัวเนี่ยบางทีสมมุติเราผ่าตัดเสร็จไปเนี่ยเกิดมันมีปัญหาที่มันจำเป็นต้องแก้ไขอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเรากินไปแล้วแล้วก็ไปหยุดใหม่มันก็ทำให้การผ่าตัดมันเสียเวลาไปได้รอจนกว่าแน่ใจว่าแผลไม่มีปัญหาแล้วไม่ต้องการได้รับการแก้ไขหรืออะไรแล้วเนี่ยค่อยกินวิตามินครับ
อืม
ต่อไปที่ผมคิดว่า มีประโยชน์ก็นี่ครับพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดแผลบางทีเราก็จะให้น้ำเกลือให้อะไรไปใช่ไหมครับแต่บางครั้งมันหมดก็ซื้อจากเซเว่นก็ช่วยได้อันนี้คือน้ำเกลือล้างแผลแล้วอาจจะบีบใส่นี่
อืม
cotton bud ผมซื้อมาแล้ว cotton bud ก็ได้หรือว่าจะเป็นเซตทำแผลที่มันปลอดเชื้อก็ได้แต่เนี้ยมันคือมันไม่ปลอดเชื้อนะครับอย่างเงี้ยมัน ก็จะมีเชื้อโรคปนเปื้อนนิดหน่อยแต่เราใช้เป็นครั้งๆคราวๆเนี่ยได้อยู่แต่ถ้าใช้ดีเนี่ยซื้ออันที่มันปลอดเชื้อเลย มันก็จะใส่ถุงแบบแพ็คปลอดเชื้อเลยก็จะเขียนว่า sterile ซึ่งเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วมันไม่มีก็เลยซื้อแบบนี้มาให้ดู
อืม
อันนี้ก็สามารถใช้ได้ก็พอได้ใช้น้ำเกลือบีบไปแล้วก็เช็ด อันนี้อีกอันหนึ่งครับ สำลีแอลกอฮอล์อันนี้ก็สะดวกดีนะครับคือเป็นสำลีที่มันมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมซึ่งจริงๆแล้วเราใช้เช็ดตรงอื่นที่ไม่ใช่แผลนะครับเวลาเราทำอะไรที่หน้าเนี่ยบางทีหน้าเรามันจะรอบๆมันจะแบบมีความเปื้อนสกปรกอะไรเงี้ยส่วนที่ไม่ใช่แผลนะส่วนอื่นๆนะใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดได้นะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ลดการติดเชื้อไปทำให้เชื้อโรครอบๆมันตาย
อืม
แต่สำคัญเลยคือไม่ควรโดนขอบแผล
อ๋อ
ห้ามโดนนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีสารที่มันรุนแรงกับขอบแผลมากเกินไป
อ๋อ
ถ้าเกิดโดนบริเวณขอบแผลเนี่ยมันจะทำให้การปิดของแผลมันช้าลงได้ครับแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นพวกเบตาดีนก็ได้เช็ดรอบๆขอบแผลแล้วตรงที่เป็นขอบแผลใช้น้ำเกลือ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้มาจากเซเว่นนะครับ ก็อาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าดูแลเรื่องอาหารดีเนี่ยผลการผ่าตัดออกมาต้องดีเยี่ยมไม่มีปัญหาแน่นอนครับ